เที่ยงคืนแล้วเขาจุดแล้วน่ะ
อืม
นู่นเห็นภูไหมภูผา นู่นนะตรงไกลๆนู่นนะ อย่าวิ่งไป เที่ยงคืนแล้ว
กี่นัดโอ้ยอันใหญ่เลย ว้าว ไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย เป็นไงนี่ไงนี่ไง สวยอ่ะ เหมือนวะ มันมันไปคนละทิศละทางเลย
แล้วไม่เลิกแก่คิว
ยังไงยังไง
ฮะ โตขึ้นอีกปี อายุเท่าไหร่ละสามขวบแล้ว
ยังเยอะเลย หมามันเกิดกันเหรอ ยีด
จุดอกของกูเนาะ
โหแมววิ่งเลย
น้ำราดเลย อุ้ย
หนวกหูมาก
แมววิ่ง
อ้าว
สวยอ่ะ
ไปดูข้างนอกอ่ะต้องไปดูข้างนอก
ไม่ออกไปหรอก จะอาบน้ำนอนแล้ว ไปไหนล่ะ
มันไม่มี ถ้าจะให้เข้าไปมันก็แปลกแฮะ ต้องเข้าไปนู่นน่ะ
ไปกลับบ้าน
เราต้องเดินเข้าไปเลยอะถึงจะเห็นอะ
ได้แล้ว
ไปเลย
ไปเก็บของเก็บของเข้าบ้าน